ขอบคุณที่สมัครสมาชิกประชาชนเกินด้วยนะครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับเกม Genshin Impact อยู่กับผมคนเดิมนะครับ ShioKung นะครับ วันนี้ผมจะมาทำซีรีส์ Genshin เป็นจริงจริงจังๆนะครับ ซีรีส์ Genshin นะครับ เพราะว่าในช่องเราตอนนี้ไม่มีซีรีส์ไม่มีอะไรที่แบบดูเป็นจริงจริงจังๆเลยนะครับ ก็นี่จะเป็นซีรีส์แรกของ Genshin Impact นะครับ เหมือนกับแต่ก่อนที่ผมเคยเล่น FIFA Online สาม แล้วก็ทำซีรีส์สายเต็ม เอ้ยสายเต็มนะ สายเติม วี เอส สาย วี ไอ พี นะครับ ซีรีส์นี้ก็แบบไม่ใช่สายฟรีนะครับ ซีรีส์นี้คือซีรีส์เก็บ Primogem ให้ถึง หนึ่งแสน Primogem นะครับ โอ้โห หนึ่งแสน Primogem อ่ะทุกคน เก็บถึงไหมวันนี้อ่ะฮะ ฮะ คือแบบมันจะเก็บถึงไหมหนึ่งแสนก่อนนะ พูดเหมือนง่าย พูดเหมือนแค่สองสามพัน โอ้โห โอ้โห เกมนี้มาหาเพชรได้ยากเหลือเกินนะ มีจะพูดนะ ปีครบรอบหนึ่งปี แจกอะไรไม่แจก แจกลูกแก้วสิบลูก อู้ แจกโคตรน้อย น้อยชิบหาย น้อยเฮียโอเคครับ เลื่อนนั้นข้ามไปก่อนนะครับ ก็ซีรีส์นี้ก็ จะเก็บ Primogem ให้ครบ หนึ่งแสน Primogem นะครับ โดยการเติมแค่ พรดวงจันทร์ครับ ไม่ใส่ฟรีนะ ใส่ฟรีถามว่าเก็บได้ไหมครับ เก็บได้ แต่มันจะใช้ระยะเวลาที่นานกว่าสายพรดวงจันทร์ ซึ่งผมอยากจะสนับสนุนเกมนี้ด้วยนะครับ ก็เลยสายพรดวงจันทร์นะครับ อยากจะสนับสนุนเกมนิดนึง เออ อาจจะไม่มากนะครับ เติมทุกๆเดือนนะครับ อันนี้ผมก็เติมตั้งแต่วันที่ผมเล่น ไอ ดี นี้คือวันที่ หก สิงหาครับ จนถึงวันนี้ครับ วันที่ สามสิบเอ็ด สิงหา ก็เวลาประมาณ สาม อาทิตย์กว่าๆนะ สาม อาทิตย์นิดๆนะครับ สาม อาทิตย์นิดๆผมเล่นแล้วได้อะไรมาบ้าง มาดูกันดีกว่าครับ อี พี แรกผมจะมาแนะนำของที่ผมมีอยู่ณปัจจุบันนี้นะครับ ว่าตอนนี้ผมมีอะไรบ้างนะครับ ตอนนี้ครับอาวุธผมก็มีอาวุธสี่ดอยกิ๊กก๋อยนะครับ ทั่วไปอาราเล่ แล้วก็มีสมุดห้าดาวนะครับ สกายวาด นี่คืออาวุธนะ ไปรวดเร็วทันใจนะครับ ตัวละครครับไม่มีอะไรมากครับผม ตัวละครสี่ดาวทั่วไปมีน้องซายุจัง กับ น้องฉีฉีที่สุ่มได้จากตู้โนเอลนะครับ ใครที่กำลังจะถามผมว่าพี่ฉีฉีกับสมุดเวทไปหาจากไหน ไปดูคลิปนี้ได้เลยครับ สองคลิปนี้ครับ เดี๋ยวผมขึ้นจอให้ครับ สองคลิปนี้ก็ไปดูได้เลยนะครับ ทำไมผมถึงได้นะครับ ก็ฝากด้วยนะครับผม คลิป สองคลิปนี้นะ เออ โอเคครับ ต่อด้วยที่ เอ อาร์ แล้วกัน เอ อาร์ ณ ปัจจุบันตอนนี้อยู่ที่ เอ อาร์ ที่ สี่สิบเอ็ด นะครับ เอ อาร์ ที่ สี่สิบเอ็ด Primogem อ่า ไฮไลท์ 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 ไฮไลท์หลักอยู่ที่นี่ Primogem ที่เก็บมาถึงก็คือ คือ หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อยห้า Primogem ใช้ระยะเวลา สาม อาทิตย์เท่านั้นครับผม ถ้า ไม่เติมพรดวงจันทร์ก็ลบไปครับ สามพัน ลบไปเลย สามพัน นะ ลบไป สามพัน ก็ได้เลย หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะครับ ถามว่าเยอะไหม ก็ไม่ได้เยอะนะ ไม่ได้เยอะนะ มันไม่เยอะเลยอ่ะ มันแค่หนึ่งหมื่นอ่ะ เล่นสามอาทิตย์ได้แค่หนึ่งหมื่นอ่ะ ไม่เยอะ ไม่เยอะนะ ไม่เยอะ มันน้อยมากนะ ข้อจะน้อย ก็ตอนนี้ผมกำลังลังเลอยู่ครับท่านผู้ชม คลิปนี้ผมทำมาเพราะว่าผมลังเลว่า วันพรุ่งนี้ไรเดนจะมา ผมจะสุ่มดีไหมครับ คือไอดีนี้ถ้าเราสุ่ม หมื่นสี่ คือหายแน่ๆ แต่ไรเดนมาไม่มาไม่รู้ครับ คือโอกาสหลุดเลทก็มีนะ คือถ้าเกิดผมสุ่มไป หมื่นสี่ นี่คือหาย คือเราต้องเก็บใหม่ เริ่มจากศูนย์ไปถึงหนึ่งแสน คลิปนี้ผมก็เลยจะมาถามท่านผู้ชมว่า จะสุ่มดีหรือไม่ครับ ท่านไรเดนชวนกุล ช่วยบอกผมหน่อยครับ ว่าควรจะสุ่มหรือควรจะเก็บไปเลยครับ ใช้ตัวแค่นี้พอนะ ใช้ตัวที่มีอยู่เท่านี้พอนะครับ นี่นี่ ใช้ตัวมีแค่นี้พอพี่ พี่พอพี่ ใช้ตัวแค่นี้พอ ใช้ลูก ใช้ลูกแก้วฟ้าสุ่มพอนะ หรือ สุ่มเอาไรเดนโชกุน ดีครับ ก็ คิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์บอกนะครับผม ก็คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผม ดูแล้วชอบใจก็เริ่มกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อติดตามคลิปใหม่กันด้วยนะครับ คลิปนี้ผมอาจจะพูดงงงงงๆไปหน่อยนะครับ เพราะว่าผมอัดก็ประมาณเที่ยงคืนอะไรแล้วนะครับ ก็เออ ก็ง่วงแล้วอะไรแล้วนะครับ ก็อาจจะแบบ พูดไม่รู้เรื่องขออภัยด้วยนะครับ ก็ไม่เป็นไรเนาะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เพราะว่า เพราะว่า เพราะว่าเราลาไปก่อนนะครับ See you again next time.